กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่เกมมือถือ Idle Fishing Village Tycoon นะครับ เกมนี้ก็มาในแนว Idle ครับ ซึ่งเกมนี้เราไม่ได้ไปรบราฆ่าฟันกับใครนะครับ เราเนี่ยได้รับบทเป็นเจ้าของธุรกิจจับปลามาขายนั่นเองนะครับ และจับปลาไม่พอนะ เล่นไปเล่นมาเนี่ยมีธุรกิจเปิดโรงแรมหรือบ้านพักต่างอากาศด้วยนะครับ ก็สามารถให้คนอื่นเนี่ยเขาเข้ามาพักผ่อนแล้วเราก็เก็บเงินจากพวกเขาได้ด้วย ตอนนี้ท่านผู้ชมเพิ่งเข้ามาเล่นนะครับ มันยังไม่ใช่ระบบ Idle นะ คือเราจะต้องทำการสั่งพนักงานทำงานเอง เช่นเรือ แตะที่เรือปุ๊บ พนักงานจะไปหาปลานะครับ แต่ที่รถเข็น รถเข็นเนี่ยก็จะเก็บปลาที่เรือมันหามาได้เนี่ยไปไว้ในแผงปลาเห็นไหมครับ และเราก็แตะที่ตัวของมอเตอร์ไซค์ เห็นมอเตอร์ไซค์ไหมเออ เราแตะที่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเพื่อที่จะให้มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาเอาปลาจากแผงปลาเนี่ยไปขายนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงแรกต้องทำเอง แล้วเมื่อไหร่มันจะเป็นแนว Idle ใช่ไหมครับ อ่าท่านผู้ชมจะเห็นว่าในสิ่งก่อสร้างต่างๆ มันจะมีเลเวลอยู่ใช่ไหมครับ มันสามารถอัปเกรดได้นั่นแหละ เราแตะเข้าไปปุ๊บ มันจะมีคำสั่งอัปเกรดใช่ไหมครับ คือการอัปเกรดเนี่ย เมื่อเราอัปเกรดไปถึงเลเวลห้า เราจะสามารถใส่ เอ็น พี ซี ได้ครับ เห็น เอ็น พี ซี ไหมชื่อมาริก เนี่ยแหละครับ เราสามารถใส่ เอ็น พี ซี เข้าไปได้ และ เอ็น พี ซี เนี่ยมันได้จากการเปิดกล่องนะครับ ท่านผู้ชมดูด้านขวาล่างครับ เมนูที่สี่ที่เป็นรูปร้านค้าเมื่อเรากดเข้ามาแล้วจะเห็นว่ามีทั้งการใช้เงิน cash ในการที่จะเชิญเพื่อนนะครับ หรือว่า เอ็น พี ซี รวมไปถึงการดูโฆษณาด้วย อ่ะเดี๋ยวลองดูสักคนหนึ่งก็แล้วกัน ใช้เงิน cash โอ้กดผิดกดผิด ใช้อันเดียวพอครับ เพราะว่า cash เรามีไม่มากพอ นี่ไงนะ แล้วก็ได้ เอ็น พี ซี มาแล้ว แล้วก็ต้องดูว่าไอ้ เอ็น พี ซี คนนั้นเนี่ยเขาถนัดอะไรนะครับ ซึ่งเราสามารถดูรายชื่อ เอ็น พี ซี ทั้งหมดได้ที่ด้านซ้ายล่างของหน้าจอเลยนะครับ รูปผมมันบังอยู่พอดี นี่เห็นไหมครับเออ ก็มีตัวเมื่อกี้ที่เราได้มาคือคนนี้ใช่ไหมครับ ระดับหายากด้วยครับ เป็นชาวประมงนะครับ เชี่ยวชาญด้านการเดินเรือนะฮะ งี้ผมก็เปลี่ยน เอ็น พี ซี เลยก็แล้วกัน แต่ที่ท่าเรือใหม่ครับ เอาน้องมาริกออกมาแล้วก็ใส่กาลิเลโอเข้าไปนะ จะได้แบบว่าได้ passive income ที่มันมากขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วคำถามคือ แล้วเราจะเล่นไปจนถึงเมื่อไหร่ ท่านผู้ชมดูด้านขวาบนนะครับ มันจะมีระบบสแตมอยู่สแตมเนี่ยได้จากการอัปเกรดสิ่งก่อสร้างต่างๆเนี่ยแหละครับ เมื่อถึงเลเวลตามที่กำหนด ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะได้ที่เลเวลเท่าไหร่ เราแตะเข้าไปดูได้ มันจะมีบอกอยู่ว่า เอ้ย สถานที่เนี่ยเราจะมีโอกาสได้สแตมด้วยนะ ก็อัปเกรดไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวลองอัปเกรดดู ก็ยังไม่ได้นะครับ ไม่รู้ว่าต้องอัปเกรดถึงเลเวลเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเราจะได้สแตมเนี่ย มันจะมีรูปสแตมอยู่ตรงนี้เลย เห็นเปลือกหอยไหม อันนี้มันหมายความว่าถ้าเกิดผมอัปเกรดถึงเลเวลยี่สิบห้า ผมจะได้เปลือกหอยไง แต่ถ้าเกิดมันเป็นรูปสแตมตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ยก็คืออัปเกรดให้ถึงปั๊บก็จะได้สแตมนั่นเอง ทีนี้พอเราได้สแตมมาครบเนี่ยเราก็จะได้รับรางวัลด้วย และก็มันจะเปิดเกาะใหม่ด้วย ทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะบริหารเกาะอื่นๆได้ด้วยนอกจากเกาะนี้นะครับ อันนี้คือเป็นเกาะที่สองที่ผมเล่นนะคือมันจะไม่ได้มีแค่โซนด้านล่างอย่างเดียวนะครับ พอท่านผู้ชมสะสมสแตมเสร็จปั๊บ มันจะมีสิ่งก่อสร้างผุดขึ้นมา อย่างเช่นด้านหลัง ตอนแรกไม่มีนะไอ้ที่เป็นเขาเนี่ยไม่มีเลยนะครับแล้วก็ไอ้ตรงที่มันเป็นรถเนี่ยคล้ายๆสามล้อเนี่ยก็ไม่มีนะคือผมสะสมสแตมป์ไปเรื่อยๆแล้วไอ้พวกนี้มันปลดล็อกขึ้นมานะครับเราสามารถซื้อได้นะครับพอเราซื้อเสร็จมันก็จะได้รับตัวของ income ให้กับเราไงโดยอัตโนมัติอะไรเงี้ยนะแล้วดูเรือเดี๋ยวนะมีมีเรือด้วยนะด้านขวาบนนะครับเก็บตัวของหอยได้ฟรีอะไรอย่างนี้ทีนี้เมื่อกี้ท่านผู้ชมน่าจะเห็นแล้วว่าตอนเราเปิดกระป๋องอะครับมันจะมีอีกส่วนหนึ่งคือกล่องยานพาหนะอ่ะผมเปิดเลยก็แล้วกัน คือไอ้กล่องยานพาหนะก็คือไอ้รถที่มันไปทำการเก็บเงินด้านบนนี่เองนะเห็นไหมครับมันกำลังแบบว่าเดินทางไปเก็บเงินซึ่งเดิมทีเนี่ยไอ้พวกที่มันเป็นบ้านด้านบนเนี่ยมันไม่ใช่ของเรานะคือมันเป็นเหมือนกับของคนอื่นน่ะแล้วพอผมสะสมเงินครบเนี่ยผมก็มาซื้อเหมือนกับซื้อแบบเป็นที่ของเราอ่ะเออพอมันเป็นที่ของเราเสร็จปั๊บเนี่ยไอ้รถตัวนี้แหละรถแท็กเตอร์ของเราเนี่ยก็มีหน้าที่ไปทำการเก็บเงินนั่นเองครับเก็บค่าเช่าเก็บอะไรก็แล้วแต่ซึ่งการอัปเกรดสิ่งก่อสร้างเหล่านี้นะครับจะใช้ตัวของเปลือกหอยเมื่อเราอัปเกรดไปแล้วเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนรูปร่างด้วยก็ตามที่เห็นเลยเห็นไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นก็คือการอัปเกรดเนี่ยก็จะแบ่งเป็นการใช้เงินในเกมแล้วก็ใช้เปลือกหอยนะครับ ทีนี้ผมอาจจะลืมพูดไปว่าตัวของรถแท็กเตอร์หรือว่าตัวของพนักงานที่เราทำการเปิดกระป๋องมาได้เนี่ยมันสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะถ้าเกิดว่าเราเปิดกระป๋องซ้ำไงก็คือคลิกที่เมนูขึ้นมานะครับแล้วก็คลิกที่ตัวละครจะมีคำสั่งอัปเกรดใช่ปะนั่นแหละคือเราได้มาจากการเปิดกระป๋องซ้ำนะครับสามารถอัปเกรดได้เนาะมันก็จะได้แบบว่าเก็บเงินให้เราได้มากขึ้นดีขึ้นอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เวลามันมีอะไรแปลกๆอ่ะลองแตะดูนะเนี่ยมีแมวเห็นไหมครับมีปลาโลมาแตะดูเนี่ยเห็นไหมบางทีเนี่ยก็จะได้รับรางวัลได้รับนู่นนั่นนี่อะไรอย่างงี้ด้วยนะครับเห็นไหมครับแล้วบางทีมีปลาหล่นเห็นไหมหล่นตามพื้นเก็บได้นะครับจะเป็นมินิเกมนะครับเห็นไหมแล้วเราก็เก็บปลานะครับมาใส่อะไรแบบนี้นะก็คือเรียกได้ว่ามีอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็ลองมาเล่นเล่นดูลองมาแตะๆดูแล้วกันนะครับเผื่อมีอะไรให้ทำส่วนการตั้งค่าของเกมนี้จะอยู่ด้านขวาบนนะครับก็คือที่เป็นรูปฟันเฟืองอ่ะด้านบนของสแตมน่าจะมองเห็นนะครับท่านผู้ชมก็จะสังเกตเห็นว่ามันมีภาษาไทยด้วยนะแล้วก็มีการปรับ หกสิบ เอฟ พี เอส ด้วยส่วนคุณภาพกราฟิกไม่มีเนาะเพราะว่ามันไม่ได้ใช้กราฟิกสูงมากและคำว่าบันทึกข้อมูลคืออะไรคือเกมนี้มันเป็นเกมออฟไลน์ไงครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะย้ายไปเล่นอีกเครื่องนึงเนี่ยบางทีข้อมูลมันไม่ตามไปด้วยเราต้องมาทำการกดบันทึกข้อมูลก่อนแล้วพอท่านผู้ชมย้ายไปอีกเครื่องนึงอะครับแล้วล็อกอินด้วย ไอ ดี เดียวกันนะใช้ Google Play อันเดียวกันอะไรเงี้ยมันจะรู้ไงว่าอ๋อเฮ้ยเราเคยเล่น ไอ ดี นี้ไว้มีข้อมูลนี้นี่นี่นี่ต้องการจะโหลดลงไปในเครื่องใหม่ไหมอะไรแบบนั้นนะครับก็อย่าลืมมากดเซฟด้วยละกันก่อนที่จะย้ายเครื่องนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้กันละกันครับเรียกได้ว่าเป็นแนว idle ที่ไม่ได้รบราฆ่าฟันกับใครครับแต่ว่าเป็นเจ้าของเกาะทำธุรกิจตกปลามาขายครับเรียกว่าจับปลาดีกว่า